สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ YouTube ช่อง Konluk lamchee ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้เรามาติดตามรับชมในส่วนของท่านพระอาจารย์สุวิทย์ชินวโรพระครูบาไก่มอบในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับญาติโยมสำหรับผู้ที่มาต่อยอดกฐินที่ภูวัดไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับอันหนึ่งจากการมองตัวเลขสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่พระครูบาไก่มอบให้ญาติโยมในการต่อยอดกฐินที่ภูวัดในครั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขก็ตามที่ Konluk lamchee ลงให้นะครับขอย้ำไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวเลขนี้เป็นเพียงแนวทางสำหรับการจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลช่วยชาติช่วยไทยเท่านั้นนะครับ